สมพันธ์ปลัดจังหวัดพัทลุง ท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านไกรวัฒน์ธรรมเพชร นายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง ท่านสุจิรัตน์บัวแก้ว ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ก็มีความรู้สึกและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มากล่าวต้อนรับท่านประธานในวันนี้นะครับ ก็ตามที่
จากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านสรอนงค์ สงสมพันธ์ปลัดจังหวัดพัทลุง ประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติเปิดงาน ตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงประจำปี 2568 และเปิดสถานที่เกาะลอยหาดแสนสุขลำปาง ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
งาน ท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านสุพัชรีธรรมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดพัทลุง ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสรอนงค์ สงสมพันธ์ได้รับมอบหมายจากท่านปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะได้มาเป็นประธานในวันนี้เนื่องจากท่านติดภารกิจนะคะก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงประจำปี 2568 ในวันนี้